เรียนผู้อำนวยการ ฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา การไฟฟ้าเขตสามภาคใต้ กับผมนายพรพิชัยโอภาสีโรจน์ผู้อำนวยการกองบำรุงรักษาการไฟฟ้าเขตสามภาคใต้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด Big Patrolling and Cleansing Line For Strong Grid ในพื้นที่การไฟฟ้าหาดใหญ่ในวันนี้ โดยระดมทีมจาก Patrolman การไฟฟ้าหน้างาน ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของท่านผู้ว่าการ มีวัตถุประสงค์เพื่อลดสถิติการทำงาน trip reclose และ trip lockout ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานกล่าวเปิด Big Patrolling and Cleansing Line For Strong Grid ในพื้นที่กฟจ.หาดใหญ่ กราบเรียน
ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ ท่านผู้อำนวยการกอง เพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในวันนี้ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการไฟฟ้าอำเภอหาดใหญ่เนี่ย เป็นการไฟฟ้าชั้นหนึ่งและเป็นการไฟฟ้าที่เราเนี่ย ถูกประเมิน เป็นเมืองใหญ่ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสอบผ่าน แต่สอบผ่านโดยบิดวิวนะผู้ว่าการเลยดำริ ขึ้นมาว่าเมืองใหญ่โดยเฉพาะหาดใหญ่ เมืองหลักโดยเฉพาะของทั้ง สิบสอง เขต ควรจะมีการพาโทน ควรจะมีการตรวจสอบ การพาโทนครั้งนี้ <coughs> ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกเราที่ตรวจสอบเนี่ย คนตรวจสอบทั้งด้านอุปกรณ์นะครับ ต้นไม้สายส่ง สายจำหน่าย แต่ที่สำคัญก็คือระยะความปลอดภัย การทำ Big Patrolling และ Cleansing Line for Strong Grid ในหาดใหญ่ครั้งนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ และหวังว่าการทำงานครั้งนี้จะได้ผลสืบเนื่องต่อไปให้หาดใหญ่มีความมั่นคงนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการทำ Big Patrolling and Cleansing for Strong Grid ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
นะครับ ขอให้น้อง
อย่าให้ ชาวบ้านพี่น้อง ชาวสอง
เราจะให้ชัดนะครับ เริ่มจากไรเซอร์โฟนนะครับ จากสถานีขึ้นมาสู่ไรเซอร์โฟน รอยนี้อาจจะบังสายตานะครับ